กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับในคลิปนี้จะพาไปเปิดตำนานคำกล่าวหาว่าพระเจ้าตากสินเป็นบ้าเปิดบันทึกหลักฐานว่าบ้าอย่างไรไปติดตามรับชมพร้อมๆกันครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งที่ประวัติศาสตร์ได้บันทึกหลักฐานไว้เป็นจำนวนมาก และมีหลายแง่หลายมุมให้ศึกษา โดยเฉพาะเรื่องพระอารมณ์และพระสติที่หลักฐานส่วนใหญ่มักระบุว่าพระองค์เป็นบ้า เรื่องความเป็นบ้าจึงนำไปสู่ความเชื่อทฤษฎีหรือแนวคิดต่างๆออกมาให้ข้อมูลอีกแง่หนึ่งว่าพระเจ้าตากสินไม่ได้บ้า เพียงแต่หนีไปบวชที่นครศรีธรรมราชก็มี หนีไปเมืองจีนก็มี จนดูเหมือนว่าเรื่องของพระเจ้าตากสินจะดูเป็นเรื่องที่ไม่มีวันถกเถียงกันจบสิ้น ดังนั้นในบทความนี้จึงขอยกหลักฐานที่ว่าด้วยความบ้าของพระเจ้าตากสิน มาให้พิจารณาว่าเป็นอย่างไรรวมถึงข้อคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญประวัติศาสตร์หลายพระองค์และหลายคนที่ต่างก็มีการวิเคราะห์ในประเด็นนี้แตกต่างกันออกไปพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา หนังสือพระราชพงศาวดารฉบับนี้เดิมเป็นสมุดไทยมีหลายเล่ม สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงอธิบายว่า เป็นหนังสือที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 มีรับสั่งให้กรมหลวงวงศาธิราชราชสนิท ชำระขึ้นใหม่จากของเก่าหลายแห่งให้สมบูรณ์ขึ้น เมื่อทูลเกล้าถวายรัชกาลที่ 4 ทรงตรวจและแก้ไขด้วยพระองค์เอง และเมื่อมีการตีพิมพ์ครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2457 กรมพระยาดำรงราชานุภาพก็ทรงตรวจสอบแก้ไขตำนานในพระราชพงศาวดารให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาได้อธิบายว่า พระเจ้าตากสินได้ทรงเจริญพระกรรมฐานบ่อยครั้ง ในช่วงหลายปีก่อนสิ้นรัชกาล ครั้งหนึ่งที่ทรงเจริญกรรมฐานตามความว่า สมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว เข้าทรงนั่งสมาธิให้โต๊ะแขกดูประมาณ5 บาทออกจากที่ทรงนั่งแล้วตรัสถามโต๊ะแขกว่าเห็นเป็นประการใดบ้างโต๊ะแขกกราบทูลว่าซึ่งทรงนั่งสมาธิอย่างนี้อาจารย์ซึ่งได้เล่าเรียนมาแต่ก่อนจะได้พบเห็นเสมอพระองค์ดังนี้หาไม่ได้ดูเหมือนเรื่องพระกรรมฐานนี้จะเป็นประเด็นใหญ่สำคัญอันสะท้อนให้เห็นถึงความเสียพระสติและยังมีประเด็นเรื่องของอารมณ์แปรปรวนอันเกี่ยวข้องกับการเสียพระสติในเวลาต่อมาด้วย คือเรื่องพระเกศาหนึ่งเส้น ในปีพุทธศักราช 2323 เจ้าพนักงานภูษามาลา แต่งเครื่องทรงใหญ่ให้พระเจ้าตากสิน แต่เมื่อพระองค์ส่องพระฉายแล้วทอดพระเนตรเห็นพระเกศาเหนือพระกันซ้ายเหลืออยู่เส้นหนึ่ง ก็ทรงพิโรธว่า แกล้งทำประจานพระองค์เล่นจึงตรัสถามสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนอินทราพิทักษ์พระราชโอรส ว่ามีโทษสถานใดแต่กรมขุนอินทราพิทักษ์กราบทูลว่าเจ้าพนักงานภูษามาลาคงไม่ได้แกล้งดังว่า เมื่อนั้นพระเจ้าตากสินก็ทรงพิโรธสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอว่าเข้าข้างผู้กระทำความผิด จึงลงพระราชอาญาเฆี่ยน100 ทีแล้วขังไว้ ส่วนเจ้าพนักงานภูษามาลาและพระยาอุทัยธรรมจางวางรวม3 คนให้นำไปประหารชีวิต จากนั้นมีพระราชโองการให้ถอดพระอิสริยยศกรมขุนอินทราพิทักษ์ แต่เมื่อหายพิโรธแล้วจึงโปรดให้พ้นพระราชอาญาแล้วทรงพระราชทานอิสริยยศคืนดังกล่าวเรื่องพระเกศาหนึ่งเส้นนี้คงแต่เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยแต่กลับกลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมา อันแสดงให้เห็นถึงพระอารมณ์แปรปรวนของพระเจ้าตากสินได้พอประมาณ ทั้งเรื่องทรงเจริญพระกรรมฐานและพระอารมณ์แปรปรวนถึงการสุกงอมประจวบเหมาะกันพอดิบพอดีพงศาวดารบันทึกว่า ฝ่ายแผ่นดินข้ากรุงธนบุรีนั้นผันแปรต่างๆเหตุพระเจ้าแผ่นดินทรงนั่งพระกรรมฐานเสียพระสติพระจริตก็ฟั่นเฟือน ฝ่ายพระพุทธจักรและอาณาจักรทั้งปวงเล่าก็แปรปรวนวิปริตมิได้ปกติเหมือนแต่ก่อน พระองค์มีพระสติฟั่นเฟือนถึงสัญญาวิปลาส การเจริญพระกรรมฐานทำให้พระเจ้าตากสินดำริว่าพระองค์ทรงบรรลุเป็นพระโสดาปัตติผลแล้วรับสั่งถามพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์ปุถุชนจะไหว้นบเคารพคฤหัสถ์ซึ่งเป็นพระโสดาบันบุคคลนั้นจะได้หรือไม่ได้ประการใดสมเด็จพระสังฆราชถวายวิสัชนาร่วมกับพุทธาจารย์วัดบางว่าน้อยหรือวัดอมรินทรารามและพระพิมลธรรมวัดโพธารามหรือวัดพระเชตุพนว่าไม่เห็นควรให้พระสงฆ์กราบไหว้คฤหัสถ์ที่เป็นอริยบุคคลความว่า ถึงมาตรว่าคฤหัสถ์เป็นพระโสดาก็ดีเป็นพระหินเพศต่ำ อันพระสงฆ์ถึงเป็นปุถุชนก็ตั้งอยู่ในอุดมเพศอันสูงเหตุทรงผ้ากาสาวพัสและพระจตุปาริสุทธิศีลอันประเสริฐซึ่งจะไหว้นบคฤหัสถ์อันเป็นพระโสดานั้นก็บ่มิควร พระเจ้าตากสินก็พิโรธมีพระราชโองการถอดยศสมณศักดิ์ลง และให้ลงพระราชอาญาตีหลังเมื่อกรุงธนบุรีเกิดจลาจลเดือดร้อนพระราชพงศาวดารฉบับนี้ให้เหตุว่า เพราะพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมสุจริตทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะมีพวกคนพาลกราบทูลเรื่องมิบังควรเปลี่ยนเรื่องเท็จเป็นเรื่องจริง จนทำให้เกิดเหตุวุ่นวายไปทั่วกรุงธนบุรี มีการโบยตีพระสงฆ์กักขังตั้งแต่ชาวบ้านจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์โดยหาเหตุกระทำผิดมิได้เร่งรัดเอาทรัพย์สินโดยพละการหาความผิดมิได้ และเมื่อเจ้าพระยาจักรีปราบเหตุวุ่นวายลงแล้วจึงร่วมปรึกษากับขุนนางทั้งหลาย ขุนนางพร้อมใจกันว่าพระเจ้าแผ่นดินละสุจริตธรรมเสียประพฤติการทุจริตชนี้ ก็เห็นว่าเป็นเสี้ยนหนามหลักตออันใหญ่อยู่ในแผ่นดินจะละไว้ไม่ได้ควรจะให้สำเร็จโทษเสีย จดหมายมองซิเออร์คูเด มองซิเออร์คูเด เป็นบาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่ได้เข้ามาเผยแพร่คริสตศาสนาในช่วงกรุงธนบุรีได้เขียนจดหมายถึงมองซิเออร์เดโก เอ็ดโลกอง ลงวันที่ 15 มิถุนายน คริสตศักราช 1779 หรือราวๆปีพุทธศักราช 2322 ท่านบันทึกถึงความแปลกประหลาดของพระเจ้าตากสินว่า พระเจ้าตากสินรับสั่งอยู่เสมอว่าทรงเหาะเหินเดินอากาศได้ เราก็ได้ทูลอยู่เสมอว่าเป็นการที่เป็นไปไม่ได้ เราได้ทูลบ่อยเข้าจนถึงกับทรงเบื่อไม่อยากฟังเราแล้ว พระเจ้าตากสินเป็นคนที่มีความคิดพลิกแพลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงพระราชดำริจะเป็นพระพุทธเจ้า ในเรื่องนี้ได้มีรับสั่งว่ามีพระราชประสงค์จะเป็นพระพุทธเจ้า และก็มีคนเรียกพระองค์ว่าพระพุทธเจ้าแล้วก็มี เพราะในเมืองนี้ไม่มีเลยที่ใครจะทำถูกพระทัย ตามวิธีดำเนินการที่ทรงพระราชดำริไว้นั้น ในชั้นต้นจะได้เหาะขึ้นไปตามอากาศก่อน และเพื่อจะเตรียมการที่ทรงเหาะนี้ได้ทรงทำพิธีต่างๆในวัดและในวังมา2 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นในเวลานี้จะต้องถือพระเจ้าตากไม่ใช่มนุษย์ในโลกนี้แล้ว ถ้าเรื่องนี้ใครทูลขัดคอ หรือในเวลาทรงเข้าพิธี ใครเข้าเฝ้าแล้ว คนนั้นก็ถูกเคราะห์ร้าย จดหมายอีกฉบับหนึ่งของมองซิเออร์คูเด เขียนถึงผู้อำนวยการคณะต่างประเทศ คริสตศักราช 1780 บันทึกถึงพระเจ้าตากสินทรงจะเหาะไปในอากาศความว่า ทรงสวดมนต์บ้าง อดพระกยาหารบ้าง จำศีลภาวนาบ้าง เพื่อเตรียมพระองค์สำหรับเหาะเหินเดินอากาศต่อไป ในจดหมายยังอธิบายพระอารมณ์แปรปรวนของพระเจ้าตากสินว่า พระเจ้าตากสินก็กริ้วเราบ้าง เป็นครั้งคราว แต่ไม่ช้าก็หายกริ้วอีก ในสมัยกรุงธนบุรีได้เกิดปัญหาระหว่างพวกเข้ารีดคริสตศาสนากับชาวกรุงธนบุรีบางกลุ่มที่ต่อต้านศาสนาทำให้เกิดเหตุการณ์วุ่นวายในช่วงเวลาหนึ่ง มองซิเออร์คูเดและคณะมิชชันนารีพยายามที่จะอยู่ในกรุงธนบุรีเพื่อเผยแพร่ศาสนาต่อไปแต่ไม่เป็นผล จนถูกขับไล่ออกมาจากกรุงธนบุรี มองซิเออร์คูเดเขียนอธิบายเหตุผลลงในจดหมายฉบับเดียวกันนั้นว่า เพราะพวกพระสงฆ์ได้กราบทูลว่าถ้าเราอยู่ในพระราชอาณาเขตตราบใดก็ทรงเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ จดหมายมองซิเออร์เดอคูวิแว ลงวันที่ 21 ธันวาคม คริสตศักราช 1782 อธิบายเหตุการณ์ในช่วงปลายรัชกาลว่า เมื่อหลายปีล่วงมาแล้ว พระเจ้าตากได้กดขี่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน และชาวต่างประเทศที่เข้าไปอยู่ หรือไปทำการค้าขายในเมืองไทยอย่างสาหัสมาก เมื่อปีกลายนี้ พวกจีนซึ่งได้ไปค้าขายในเมืองไทย ต้องละทิ้งทรัพย์สมบัติหนีไปหมด ด้วยทนความกดขี่ของพระเจ้าตากไม่ไหว มาในปีนี้ พระเจ้าตากซึ่งเสียพระสติแล้วนั้น ได้กลับกดขี่ข่มเหงพลเมืองมากกว่าเก่าขึ้นอีกหลายเท่า บางทีก็จับพระสนม หรือพระราชโอรสผู้เป็นรัชทายาท หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ จำตรวนเสียบ้าง ลงพระราชอาญาเฆี่ยนตีเสียบ้าง แล้วแต่พระทัยฉุนเฉียวกลับกรอกอย่างไร ก็ทำเอาตามพระทัยทั้งสิ้น มองซิเออเดอคูวิแวร์จะเป็นคนร่วมสมัยกรุงธนบุรี แต่ท่านเขียนเล่าทั้งหมดในจดหมายตามที่รับทราบมา จากจดหมายที่มีคนเขียนส่งมา ทราบจากข้าราชการไทยบ้าง และทราบจากพวกคนไทยที่เข้ารีดบ้าง จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวีได้ให้ข้อมูลสำคัญว่า พระเจ้าตากทรงแสดงพระอาการฟั่นเฟือนมาตั้งแต่จุลศักราช 1130 ปีชวด สัมฤทธิศก ตรงกับปีพุทธศักราช 2311 แล้ว ความว่า ปีชวดสัมฤทธิศก ไปตีเมืองนครราชสีมา กรมหมื่นเทพพิพิธ เจ้าศรีสังไปอยู่พิมาย ต่อไปสู้รบประจันกัน จับได้กรมหมื่นเทพพิพิธ บุตรชายสอง บุตรหญิงหนึ่ง กับเจ้าศรีสัง กรมหมื่นเทพพิพิธ ท่านให้สำเร็จโทษเสีย เจ้าศรีสังหนีไปเมืองขอม บุตรกรมหมื่นสุนทรเทพ หมื่นประยง โปรดให้เป็นเจ้าอนิรุทธเทวา บุตรกรมหมื่นจิตสุนทร หม่อมกระจาดให้ชื่อบุษบา บุตรกรมพระราชวัง หม่อมเจ้ามิตรประธาน ชื่อประทุม บุตรกรมหมื่นเทพพิพิธ หม่อมมงคล หม่อมพยอม พี่หม่อมอุบล บุตรเจ้าฟ้าจิตเลี้ยงเสมอกันทั้งสี่คน แต่โปรดหม่อมฉิม หม่อมอุบล ประทมอยู่คนละข้าง วิบัติหนูกัดพระวิสูตร รับสั่งให้ชิดภูบาล ชาญภูเบศ ฝรั่งคนโปรดทั้งคู่ให้มาไล่จับหนูใต้ที่เสวยในที่ด้วย เจ้าปทุมทูลฝรั่งเป็นชู้กับหม่อมฉิม หม่อมอุบล กับคนรำสี่คน เป็นหกคนด้วยกัน รับสั่งถามหม่อมอุบลไม่รับ หม่อมฉิมว่ายังจะอยู่เป็นมเหสีขี้ซ่อนหรือ มาตายตามเจ้าพ่อเถิด รับเป็นสัตว์หมด ให้เคี่ยนเอาน้ำเกลือรส ทำประจานด้วยแสนสาหัส ประหารชีวิตผ่าอกเอาเกลือทา ตัดมือตัดเท้า สำเร็จโทษเสร็จแล้วไม่สบายพระทัย คิดถึงหม่อมอุบลว่ามีครรภ์อยู่2 เดือน ตรัสว่าจะตายตามหม่อมอุบล ว่าใครจะตายกับกูบ้าง เสเมียกรมหมื่นเทพพิพิธว่าจะตามเสด็จ หม่อมทองจันทร์ หม่อมเกต สั่งบุษบาจะตามเสด็จด้วย ประทานเงินคนละหนึ่งช่างให้บางสกุลตัว ทองคนละ1 บาท ให้ทำพระ แล้วให้นั่งในแพหยวกนิมนต์พระเข้ามาบังสกุล แล้วจะประหารชีวิตคนที่ยอมตามเสด็จนั้นก่อน แล้วท่านจะแทงพระองค์ตามไปอยู่ด้วยกัน เจ้าข้าพระสติฟั่นเฟือน เจ้าคุณใหญ่ เท้าเจ้าคุณทรงกันดาร กับเตี่ยหม่อมทองจันทร์ นิมนต์พระเข้ามามาก ชุมนุมสงฆ์ถวายพระพร ขออย่าให้ทำหาควรไม่ ว่าที่จะได้พบกันนั้นหาไม่ได้ แล้วถวายพระพรขอชีวิตไว้ ได้พระสติคืนสมประดี ประทานเงินเติมให้แก่ผู้รับสั่งตามเสด็จนั้น จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี มากล่าวถึงพระอาการเสียสติจริตฟั่นเฟือนของพระเจ้าตากสินอีกครั้งหนึ่ง ในลำดับก่อนหน้าพระองค์จะทรงแต่งพระราชสารไปยังเมืองจีนในปีพุทธศักราช 2324 ว่า ให้ปลูกไม้ไผ่ 1,000 ไม้แก่น 1,000 ไว้ท่าท่านผู้มีบุญจะมาข้างหน้า จะได้สร้างปราสาท ไม้ไผ่จะทำร้างร้าน ไม้แก่นดูกในก่อตั้งปราสาท ปลูกไว้สำหรับผู้มีบุญจะมา พระองค์ท่านจะเหาะแล้ว ลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน พระทัศดาจตุรงค์ข้าราชการในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เป็นผู้พินิจได้พิมพ์ออกเผยแพร่ครั้งแรก ในหนังสือวชิรญาณ ตอนที่ 85 รศ. 120 เรื่องลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉันนี้ แต่งเป็นกาบฉบัง 16 เนื้อ เรื่องกล่าวถึงพระมหากษัตริย์ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา จนกระทั่งถึงรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บอกจำนวนปีและพุทธศักราชที่เสด็จขึ้นครองราชสมบัติทุกรัชกาล และได้กล่าวถึงพระเจ้าตากสินความว่า ภายหลังท่านผู้ครองภพเสียจริตคิดคดบ่อยู่ในสัตยธรรม เคี่ยนฆ่าสามารถใจฉกรรจ์ เรียกเงินทองทัน ทำโทษพิโรธมุลิกา เก็บริบทรัพย์สินโภคา ปรับไหมเหลือตรา ทุกหมู่อมาตย์มนตรี สมทรัพย์ใส่คลังมากมี ร้อนทั่วประชาชี ก็เกิดพิบัติอัศจรรย์ ก่อยุคคุกเข็นขืนขัน ตริเอาเมืองพลัน ก็ได้ด้วยคิดขับเคี่ยว เจ้าตากจนใจจริงเจียว สุดคิดแจกเหลียว ก็อ่อนฤทัยทำดี เกิดวิกลจริตปัจจุบัน เท้าดับชีวัน ผ่านพบได้ 15 ปี สังคีติยวงศ์ คัมภีร์สังคีติยวงศ์ ประพันธ์โดยสมเด็จพระวันรัต วัดเชตุพน สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นคัมภีร์ประพันธ์ภาษาบาลีเล่มแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ จัดเป็นวรรณคดีภาษาบาลี ได้กล่าวถึงพระเจ้าตากสินความว่า ได้ทรงกระทำต่างๆ มีนวทาเป็นต้น มีจิตฟุ้งซ่านวิปริตต่างๆ มหาชนพากันโกรธ ฆ่าเสียได้ทำการกิริยา ทั้งบุตรและนัดดาทั้งหลาย อย่างไรก็ตาม กรมพระยาดำรงราชานุภาพอธิบายคัมภีร์สังคีติยวงศ์ว่า สมเด็จพระวันรัตแต่งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 1 เมื่อโปรดเกล้าให้มีการสังคายนา พระไตรปิฎกและกรมพระยาดำรงราชานุภาพ อธิบายถึงเหตุที่รัชกาลที่ 1 ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาความว่า ทรงอุปถัมภ์พระศาสนา ซึ่งเศร้าหมองมาแต่เสียกรุงศรีอยุธยาแก่ข้าศึก แลมาซ้ำเป็นจราจนในครั้งกรุงธนบุรี ให้กลับรุ่งเรืองในสยามประเทศ นอกจากหลักฐานที่ยกมาข้างต้น ทั้งพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา จดหมายมองซิเออร์คูเด จดหมายมองซิเออร์เดคูวิแว จดหมายความจำกรมหลวงนรินทรเทวี ลำดับกษัตริย์กรุงเก่าคำฉัน และสังคีติยวงศ์ยังมีปรากฏเรื่องเสียพระสติของพระเจ้าตากสิน ในพงศาวดารเมืองสงขลา ที่ระบุไว้ว่า เมื่อพระสงขลาเข้าเฝ้าพระเจ้าตากสินเพื่อกราบทูลเหตุขัดแย้งกับเมืองนครศรีธรรมราชเสร็จแล้วนั้นกลับมาอยู่เมืองสงขลาก็ทราบข่าวพระเจ้าตากสินความว่าพระสงขลาทูลลากลับออกมาเมืองสงขลาปกติอยู่2 ปี พระเจ้าตากสินเสียพระจริตพญาสันเป็นขบถจับเจ้าตากขังไว้ ปรามินเครือทองกล่าวถึงพระอาการของพระเจ้าตากสินในจดหมายเหตุความทรงจำ กรมหลวงนรินทรเทวี ในบทความเรื่อง กลยุทธ์พระเจ้าตากเหาะฟื้นวิกฤตศรัทธาศิลปวัฒนธรรมฉบับธันวาคม 2554 ความว่า พระอาการสติฟั่นเฟือนตามบันทึกข้อนี้เห็นได้ชัดว่า ไม่ใช่อาการบ้าอย่างที่เราเข้าใจกันอย่างแน่นอนเพราะเป็นอาการที่มีสาเหตุความเป็นมา เพียงแต่พระอาการอ่อนไหวจนขาดสตินี้เป็นอาการเกินกิริยาของพระมหากษัตริย์ไปมาก จนไม่สามารถยอมรับได้เป็นผลร้ายต่อภาพลักษณ์ของพระเจ้าตากถึงขนาดเริ่มมีการใช้คำว่าฟั่นเฟือนเพื่ออธิบายพระอาการของพระองค์และในประเด็นที่พระเจ้าตากสินลงพระราชอาญาพระสงฆ์ที่ไม่ยอมกราบไหว้นั้น ปรามินอธิบายว่าการลงโทษที่พระสงฆ์เห็นต่างด้วยการโบยการลงโทษให้ขนอาจมจนพระพุทธศาสนาก็เศร้าหมองและเป็นเหตุแห่งข้อกล่าวหาว่ามีพระสติฟั่นเฟือนถึงสัญญาวิปลาสนั้น จดหมายเหตุความทรงจำกรมหลวงนรินทรเทวีที่ยกขึ้นมาข้างต้น ยังปรากฏในบทความเรื่อง แฉเบื้องหลังพงศาวดารกระซิบกรณีสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทูลขอพระธิดาพระเจ้ากรุงจีนเขียนโดยสุทธิศักดิ์ระบอบสุขวานนท์ในศิลปวัฒนธรรมฉบับมิถุนายนพุทธศักราช 2554 สุทธิศักดิ์แสดงทัศนะว่า กรมหลวงนรินทรเทวีองค์ผู้ทรงพระนิพนธ์จดหมายเหตุความทรงจำทรงมีฐานะเป็นพระน้องนางเธอในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกหรือพระยาจักรี ผู้ล้มล้างราชอำนาจสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี จึงถือเป็นกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามย่อมมีอคติต่อพระองค์บ้างไม่มากก็น้อยจึงทรงพระนิพนธ์เนื้อความบางช่วงบางตอนแสดงให้เห็นถึงพระอาการเสียจริตของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีอยู่เป็นระยะระยะตราบจนสิ้นราชการ แต่พระราชสารไปเมืองจีนของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี ในปีพุทธศักราช 2324 กลับไม่มีเนื้อความตอนใด บ่งบอกถึงพระอาการเสียพระจริตไว้เลยแม้แต่น้อย จึงเป็นปมปริศนาที่นักพงศาวดารไทยต้องทำการศึกษากันต่อไปเบื้องหน้า ขณะที่นิธิเอี่ยวศรีวงศ์อธิบายหนังสือการเมืองไทยสมัยพระเจ้ากรุงธนบุรีในเรื่องความบ้าของพระเจ้าตากสินว่า พระยาจักรีดูเหมือนได้ใช้อาการวิกลจริตเป็นข้ออ้างอย่างหนึ่งในการเจรจาหย่าศึกกับยวน จะเห็นได้ว่ารายงานของบุคคลร่วมสมัยเหล่านี้ล้วนเป็นการรายงานจากข่าวลือหรือกล่าวขึ้นเพื่อปรักปรำและหวังผลประโยชน์ทางการเมืองหรือการทหาร หรือกล่าวขึ้นภายหลังเพื่ออธิบายการยึดอำนาจของพระเจ้าพระยาจักรี การที่รัฐบาลสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าไม่ได้ใช้การวิกลจริตเป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจหลังจากพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าขึ้นครองราชย์มากนัก แสดงให้เห็นว่าเมื่อได้ยึดอำนาจแล้วข้ออ้างซึ่งอาจจะรู้กันอยู่ว่าไม่จริงนั้นก็ได้ถูกยกเลิกไป แต่หันไปเน้นเรื่องของอุดมการณ์ที่ขัดแย้งกันมากกว่าในขณะที่บุคคลร่วมสมัยยังยึดอยู่กับเรื่องวิกลจริตอันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองในขณะที่จะก่อรัฐประหารเท่านั้นเอาไว้สืบมาด้านเจ้านายในพระราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ได้ให้ความคิดเห็นเรื่องความบ้าของพระเจ้าตากสินไว้ด้วยกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ให้หม่อมราชวงศ์สุมนชาติฟังซึ่งได้ตั้งคำถามและจดบันทึกเอาไว้ก่อนจะนำมารวบรวมตีพิมพ์เป็นหนังสือชื่อบันทึกรับสั่งสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพจัดพิมพ์ปีพุทธศักราช 2493 ในหัวเรื่องคุณหลวงตากเป็นบ้าหรือ กรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงตั้งข้อสังเกตว่า เรื่องขุนหลวงตากนี้เป็นเรื่องที่น่าเอาใจใส่ นักปราชญ์สมัยใหม่กำลังปรักปรำราชวงศ์จักรีแต่ไม่มีอะไรจะว่านอกจากจะว่าขุนหลวงตากไม่บ้าและเพื่อชี้ให้คนเห็นว่า พระพุทธยอดฟ้าเป็นกบฏต่อขุนหลวงตาก และทรงอธิบายว่า ได้มีความพยายามให้ความยุติธรรมกับพระเจ้าตากสิน โดยการชูคุณงามความดีของพระองค์ ส่วนเรื่องที่ว่าสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีทรงวิปลาสหรือไม่ทรงสรุปว่าพระเจ้าตากสินนั้นไม่มีที่สงสัยเลยว่าคุณหลวงตากจะไม่บ้าบ้าแน่ๆถ้าคุณหลวงตากเป็นบ้าอย่างมากมายไม่รู้วันรู้คืน พระพุทธยอดฟ้าก็คงออกพระโอษฐ์ขอไม่ให้ปลงชีวิตนี่คุณหลวงตากไม่ได้บ้าถึงเพียงนั้น เป็นบ้าคลั่งอันตรายต่อแผ่นดิน นอกจากนี้กรมพระยาดำรงราชานุภาพยังได้ทรงเล่าถึงพระบรมราชวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องพระเจ้าตากสินโดยทรงเล่าว่า รัชกาลที่ 5 ทรงกลิ้วมากที่พระยาทิพยากรวงศ์เขียนถึงพระเจ้าตากสินในทางที่ให้เสียหาย พระเจ้าตากสินเป็นบุคคลที่ทำคุณงามความดีให้กับประเทศไม่ว่าจะเป็นบ้าหรือไม่ก็ไม่ควรเอามาเป็นเรื่องล้อเลียน และกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีนี้ทุกพระองค์นับถือขุนหลวงตากเสมอ ไม่ควรที่ใครจะมาลบหลู่บุญคุณ ฉะนั้น การเขียนเรื่องล้ออย่างนี้ไม่ชอบด้วยพระราชนิยม ส่วนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ก็เป็นเจ้านายอีกพระองค์หนึ่งที่ทรงบันทึกถึงพระเจ้าตากสินเช่นกัน ทรงบันทึกว่ามีผู้ออกความคิดเห็นกันหลายคน ว่าเหตุที่พระเจ้าตากสินเสียพระสตินั้น เนื่องจากความเหน็ดเหนื่อยพระทัยและพระวรกายที่ต้องตรากตรำทำสงครามปกครองบ้านเมือง พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงบันทึกในหนังสือเจ้าชีวิตความว่า มีผู้คนมิใช่น้อยที่ได้แสดงความสงสัยว่าพระเจ้าตากสินทรงพระประชวรวิกลจริตจริงๆหรือเปล่าและมีผู้ออกความเห็นว่าเรื่องพระเจ้าตากสินทรงพระประชวรวิกลจริตนั้นเป็นเรื่องที่ตกแต่งขึ้นทั้งสิ้นเพื่อจะเอาพระองค์ออกจากการเป็นพระมหากษัตริย์และเป็นข้อแก้ตัวที่พระยาจักรีจะแย่งแผ่นดิน พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์อธิบายว่าพระยาจักรีเป็นผู้จงรักภักดีพระเจ้าตากสินมาโดยเสมอ ซึ่งไม่ปรากฏว่าเคยขาดความจงรักภักดีหรือขัดคำสั่งหรือพระบรมราชโองการแม้แต่ครั้งเดียวหรือแม้แต่เคยบ่นหรือแสดงความไม่พอใจพระเจ้าตากสินแต่อย่างใด และพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ทรงอธิบายในประเด็นที่ว่า อาจมีหลักฐานที่โจมตีพระราชวงศ์จักรีความว่า จริงอยู่จะมีผู้เถียงว่าถ้ามีทางพระบรมราชวงศ์จักรีก็ทรงสั่งให้ลบทำลายเสียหมดขอเตือนนักประวัติศาสตร์ว่าถ้ามีจริงคงจะมีผู้จดข้อความเช่นนั้นไว้บ้างเช่นชาวต่างชาติที่ไม่เกรงกลัวพระราชวงศ์จักรีเขาก็คงจดไว้บ้าง ถ้ามีที่จดไว้เช่นนั้นถึงบัดนี้คงจะมีตีพิมพ์ออกมาบ้างแล้วเมื่อไม่มีจึงน่าจะพิสูจน์ได้ว่าพระยาจักรีไม่เคยคิดทรยศกลับเป็นผู้ซึ่งจงรักภักดีต่อพระเจ้าตากโดยตลอดในหนังสือเจ้าชีวิตระบุลงรายละเอียดในตอนประหารพระเจ้าตากสินอย่างชัดเจนความว่าขณะนั้นพระยาจักรีทรงยืนอยู่ไม่ไกลนักพอแลเห็นกันได้เมื่อมีผู้มาทูลถามว่าพระเจ้าตากสินขอพบพระยาจักรีพระเนตรคลอพระสอตื้นตันตรัสไม่ออกได้แต่โบกพระหัตถ์แล้วเขาก็เชิญพระเจ้าตากไปสำเร็จโทษ ขณะที่ในพงศาวดารฉบับราชหัตถเลขา ระบุเพียงว่าผู้คุมก็มาหามเข้ามาได้ทอดพระเนตรเห็นจึงโบกพระเนตรมิให้นำมาเฝ้าผู้คุมแลเพชฌฆาตก็หามออกไป ขณะที่รัชกาลที่ 5ทรงมีพระราชวิจารณ์เรื่องความบ้าของพระเจ้าตากสินในพระราชวิจารณ์ในจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีในประเด็นว่า ให้แต่งสำเภาทรงพระราชสารไปถึงเจ้าปักกิ่ง ว่าจะขอลูกสาวพระเจ้าปักกิ่งให้เจ้าพระยาศรีธรรมาธิราชผู้เฒ่ากับหลวงนายฤทธิ์หลวงนายศักดิ์เป็นราชทูตหุ้มแพรมหาดเล็กเลวไปมากแต่งเครื่องบรรณาการไปกล่าวขอลูกสาวเจ้าปักกิ่ง รัชกาลที่ 5 มีพระราชวิจารณ์ความข้างต้นว่า เรื่องของลูกสาวเจ้าปักกิ่งนี้ เคยได้ยินพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รับสั่งเล่าให้ฟัง แต่ครั้นเมื่อค้นดูในสำเนาพระราชสารห้องอาลักษ์จำนวนจุลศักราช 1143 ได้ความว่า ทูตครั้งนั้นเป็นสองสำรับ ทูตที่เชิญพระสารคุมเครื่องราชบรรณาการตามเคยสำรับหนึ่ง แต่พระราชสารนั้นไม่ใช่ส่งของไปเจริญทางพระราชมัยตรีตามธรรมเนียมเท่านั้น มีของแถมท้ายพระราชสาร เหมือนหนึ่งเข้าใจว่าหนังสือฉบับนั้นพระเจ้ากรุงจีนจะได้อ่านเอง เจ้ากรุงธนบุรีไม่ได้ทราบผลของการที่แต่งทูตออกไปนี้ด้วยหมดเวลา สังเกตดูถ้อยคำที่จดหมายอยู่ข้างพลุ่งพลั่งแต่ไม่ใช่บ้า ดังนั้นจึงไม่อาจหาข้อสรุปได้ว่า พระเจ้าตากสินมีพระสติฟั่นเฟือนถึงสัญญาวิปลาสนั่นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เพราะเมื่อมีข้อยุติของฝ่ายที่ว่าบ้า ก็มีข้อยุติของฝ่ายที่ว่าไม่บ้า การถกเถียงกันในประเด็นนี้จึงน่าสนใจสำหรับผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ แต่หากจะเชื่อแนวคิดฝากฝั่งใดนั้น ก็ต้องขึ้นอยู่กับการวิเคราะห์และวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ขอขอบคุณแหล่งที่มาศิลปะแม็ก .com แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ